สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหลายวันมานี้ที่ผมได้อัดคลิปมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเศร้านะครับเพราะคิวที่ผมตั้งเป้าไว้ซะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่เคยถึงฝันเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมปืนที่ผมเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเจ้าตัว Gold AN94 นะครับ ในส่วนค่าสถานะนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าธรรมดาอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นตัวแชมเปี้ยนเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของความแรงเขาน่าจะปรับเพิ่มเข้ามานะครับและในรูปแบบการยิงของเจ้า AN-94 นะครับก็จะเหมือนกับ AK ทุกอย่างเลยนะในส่วนของระยะใกล้เนี่ยเราสามารถที่จะกดค้างได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในช่วงของระยะกลางถึงในระยะไกลผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมกดยิงทีละนัดนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าใน2ระยะนี้นะครับการก่อกลุ่มการของกระสุนปืนจะทำได้ดีกว่าและแรงดีดของปืนเนี่ยจะน้อยกว่านั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะ ให้ตายเถอะเขามีระเบิดแพทด้วยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม
How you do that to another dude?
But with the
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
งงเลยดิครับท่านผู้ชมเจอจังหวะนี้เข้าไปผมเองก็งงเหมือนกันครับ
Double kill. Double kill.
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเนี่ยอย่างน้อยผมก็ไอ้นี่ไปแล้ว
いつ襲ってくるんだ。 Special point.
แหมมันต้องออกตรงอย่างนี้สิจ้าลูกรักคง
1 minute later.
ศัตรูเขาจ้องจะเดินดันอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย ระเบิดแพทเขาก็มีด้วยอะครับ มานี่หน่อยเร็วสหายคุงผมรอยิงอยู่แล้วครับ
Double kill.
そこで止まるんだ！
อ้าวให้ตายเถอะเราแค่ปาไว้อย่างนี้เราได้เฉยเลยว่ะเฮ้ย เกมนี้ผมขอเพิ่มอีกแค่1คิวได้หรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวโอเคปลดล็อก20คิวแล้วครับ นั่นแน่จะมาเลงอะไรผมอยู่ตรงนี้กันล่ะครับ
Special point. Headshot. Special point. Grenade.
Nice.
อยู่อย่างนี้ก็สวยสิครับเพื่อน
Special point. Double kill.
ได้มาก่อนแล้วครับท่านผู้ชม2คนเลยครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนว่ะท่านผู้ชม ระเบิดลงแหล่งทีนึงก็รู้เรื่องกันไปเลยก็แล้วกันครับ คนที่เข้าหลังเพื่อนเราเมื่อกี้เขาตายหรือยังวะเนี่ยเฮ้อ ผมคิดว่าเขาน่าจะไอ้นี่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วเหลือผมแค่คนเดียวแล้วด้วยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คือไหนๆอันนี้เนี่ยเราก็เล่น AN ทองไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเสริมเจ้า AK ทองเข้าไปด้วยเลยก็แล้วกันเนาะมันจะได้รวมอยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ต้องขอบอกเอาไว้เลยนะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ผมเองก็ค่อนข้างที่จะเสียใจนะครับ เพราะคิวที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ยมันไปไม่ถึงนั่นเองนะ
Double kill. Special point.
เฮ้ยคิดถูกแล้วว่าเฮ้ยที่ถอยออกมาก่อนครับ เขาไม่เล่นเลยเหรอวะเนี่ยแม่งเอ้ยเสีย2ลูกฟรีเลยครับท่านผู้ชม
Oh my.
ได้ระเบิดมา2คนก่อนอย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วท่านผู้ชม
A few moments later.
Double kill. Double kill.
ผ่านมาได้ก่อนแล้ว2คนก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ
No, God!
ถอยก่อนก็แล้วกันครับเพราะผมไม่กล้าไปข้างหน้าต่อแล้วท่านผู้ชม ผมรออยู่แต่ศัตรูเขาก็ไม่พีออกมาหาเราสักทีหนึ่งท่านผู้ชม
いたな。もっと追いつけ。もっと近くにだ。
ชิดเรา1คนครับ ตัวใครตัวมันเลยก็ได้นะครับเนี่ยผมตัดไปก่อนแล้ว1คนครับ
1 minute 37 seconds later.
โอ้โหให้ตายเถอะแม่งคมชิบเป่งเลยว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม
ภารกิจล้มเหลว
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ